สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง servant ตนหนึ่ง ผู้ซึ่งน่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนที่ได้รับชม Fate ภาค babilonia กันนะครับ ซึ่งเธอคนนั้นเป็นถึงนายหญิงแห่งนรก ผู้ซึ่งมีความสัมพันธ์กับเทพธิดาแห่งสวรรค์อิสทา อิคัลลา เป็นบรภพของเมโสโปเตเมียหรือซูเมเรียน ตำนานบาบิโลนกล่าวว่าเป็นสถานที่ที่ปกครองโดยเทพธิดา Ereshkigal เธอทำหน้าที่ในการตัดสินวิญญาณ ซึ่งเหล่าวิญญาณที่ตายใหม่ๆ จะต้องผ่าน 7 ประตู โดยประตูจะมียามหนึ่งคน ที่วิญญาณจะต้องตัดสินบนยา โดยเอาชิ้นส่วนของเสื้อผ้า หรือเครื่องประดับของพวกเขามาแลก เพื่อเดินทางไปต่อซึ่งปลายทางใต้ดิน จะเป็นนรกที่มืดและกว้างใหญ่ที่ทุกคนจะต้องบังคับให้กินดื่มฝุ่นเท่านั้น Ereshkigal เธอเป็นตัวแทนแห่งความตาย และเธอมีคู่แข่งคืออิสทา ด้วยความที่ว่าอิสทาเป็นเทพธิดาแห่งชีวิต และ Ereshkigal นั้นเป็นเทพธิดาแห่งความตาย ซึ่งอยู่ตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิงทำให้ทั้งสองไม่ถูกกันเท่าใดนัก Ereshkigal เธอเป็นคนที่เฉลียวฉลาดและมีความภาคภูมิใจสูงส่ง เธอนั้นจึงได้เสียสละเพื่อทำหน้าที่และหากมีใครทำให้เธอโกรธ Ereshkigal ก็จะเปลี่ยนเป็นเทพธิดาที่โหดร้ายและน่ากลัวตามตำนาน เธอนั้นมีรูปลักษณ์เหมือนกับอิสทา โดยในใจลึกๆนั้น Ereshkigal ก็อยากจะใช้ชีวิตอย่างอิสทาที่อยู่อย่างอิสระได้โดยไม่มีหน้าที่หรือสิ่งใดมาผูกมัด ความสามารถเฉพาะคลาส ต่อต้านเวท Magic Resistance ระดับ D ยกเลิกเวทที่มีคำร่ายหนึ่งบท การสร้างอาณาเขตระดับ A บวก ความสามารถที่ทำให้สร้างอาณาเขตที่ตนเองได้เปรียบขึ้นมาได้ แกนกลางของเทพธิดาระดับ B เป็นความสามารถที่เทียบได้กับความเป็นเทพโดยสามารถป้องกันการโจมตีทางจิตใจ และช่วยคงรูปร่างอีกด้วย ความสามารถเฉพาะคลาส Mana Burst การปลดปล่อยมานาระดับ A บวก Ereshkigal ในเวลาว่างเธอมักจะสะสมมานาไว้ในหอกเพื่อใช้ปลดปล่อยเวลาต่อสู้ การปกป้องของโลกเบื้องล่างระดับ EX เป็นความสามารถในการเรียกเสาหลักจากนรกขึ้นมา โดยมีความสามารถในการป้องกันสูงมาก จนสามารถป้องกันการโจมตีของโฮกุได้ สมบัติวีรชนที่ครอบครอง มหามงกุฎประกายแสง Shining Great Crown ระดับ A เป็นสมบัติวีรชนที่เอามาจากอิสทา ความสามารถที่ทำให้เธอสามารถใช้ความสามารถอย่างอื่นได้หลากหลาย แม้แต่อำนาจของเทพคือสิ่งที่มีเฉพาะเทพ มันเหนือกว่าทั้งความสามารถและสมบัติวีรชน เพียงแต่หาก Ereshkigal ใช้นั้นมันจะดูมืดมนเพราะเป็นเทพธิดาแห่งความตาย ท้องทะเลบนสวนสวรรค์ เรือนจำบนพื้นดิน แผ่นเท้าของข้าคือความโกรธเกรี้ยวของแดนนรก จงออกมาเสีย วิหารแห่งความป่วยไข้เอ๋ย จงสำนึกเสียเถอะ คูคิกัน อิลคาลูล่า เสียงคำรามของการเหยียบย่ำวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนนรก
天に絶海、地に監獄。我がかかとこそ冥府の怒り。いでよ、発熱神殿。完成するのだわ。クルキガルイルカ
คูคิกัน อิคาลูล่า ระดับ A ประเภทต่อต้านภูผา เป็นความสามารถที่คล้ายกับของอิสทา แต่เป็นการปลดปล่อยมานาที่สะสมไว้ในตัวหอกลงสู่พื้น และทำให้พื้นระเบิดออก โดยพลังที่แท้จริงของความสามารถนี้คือเปลี่ยนพื้นที่ภูมิประเทศรอบข้างให้กลายเป็นนรกนั่นเอง ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปนี้ ถ้าหากชอบใจก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด Subscribe ช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับ